เชียงใหม่ เมืองแห่งขุนเขาและสายหมอก เมืองเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่า วัฒนธรรมและวิถีชีวิตผู้คนที่อบอุ่น จังหวัดเชียงใหม่ของเรานั้นมิได้มีเพียงตัวเมืองใหญ่ที่คึกคักเท่านั้น เพราะใต้เงาภูเขาและป่าดงดิบ ยังมีอีก ยี่สิบห้า อำเภอ สองร้อยสี่ ตำบล และ สองพันหกสิบเจ็ด หมู่บ้าน คลิปนี้กระผมจะพาไปรู้จักเชียงใหม่ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ว่ามีอำเภออะไรบ้าง หนึ่ง อำเภอเมืองเชียงใหม่ มี สิบหก ตำบล เจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน สอง อำเภอกัลยาณิวัฒนา มี สาม ตำบล ยี่สิบสอง หมู่บ้าน สาม อำเภอจอมทอง มี หก ตำบล หนึ่งร้อยสาม หมู่บ้าน สี่ อำเภอเชียงดาว มี เจ็ด ตำบล แปดสิบสาม หมู่บ้าน ห้า อำเภอชัยปราการ สี่ ตำบล สี่สิบสี่ หมู่บ้าน หก อำเภอดอยสะเก็ด มี สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้าน เจ็ด อำเภอดอยเต่า มี หก ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน แปด อำเภอดอยหล่อ มี สี่ ตำบล ห้าสิบสี่ หมู่บ้าน เก้า อำเภอฝาง มี แปด ตำบล หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่บ้าน สิบ อำเภอพร้าว มี สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยเก้า หมู่บ้าน สิบเอ็ด อำเภอแม่วาง มี ห้า ตำบล ห้าสิบแปด หมู่บ้าน สิบสอง อำเภอแม่แจ่ม มี เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้าน สิบสาม อำเภอแม่แตง มี สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน สิบสี่ อำเภอแม่ริม มี สิบเอ็ด ตำบล เก้าสิบสอง หมู่บ้าน สิบห้า อำเภอแม่อ่อน มี หก ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้าน สิบหก อำเภอแม่อาย มี เจ็ด ตำบล เก้าสิบสาม หมู่บ้าน สิบเจ็ด อำเภอเวียงแหง มี สาม ตำบล ยี่สิบสาม หมู่บ้าน สิบแปด อำเภอเสมิง มี ห้า ตำบล สี่สิบห้า หมู่บ้าน สิบเก้า อำเภอสันกำแพง มี สิบ ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน ยี่สิบ อำเภอสันทราย มี สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้าน ยี่สิบเอ็ด อำเภอสันป่าตอง มี สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน ยี่สิบสอง อำเภอสารภี มี สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยหก หมู่บ้าน ยี่สิบสาม อำเภอหางดง มี สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยเก้า หมู่บ้าน ยี่สิบสี่ อำเภออมก๋อย มี หก ตำบล เก้าสิบห้า หมู่บ้าน ยี่สิบห้า อำเภอฮอด มี หก ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้าน ถ้าหากตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจและติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผม อาจารย์ดำ จะได้นำเรื่องราวตำนาน ความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเช่นนี้ มาฝากทุกๆท่านในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในจังหวัดต่อไป ขอพระ